สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ดินเชิงเขาสาริกากับคุณสามารถนะครับวันนี้สามารถนะครับอัปเดตหน้าแปลงให้กับทุกท่านได้ชมนะครับก็บรรยากาศตรงนี้นะครับวันนี้นะครับเราลงท่อนะครับลงท่อหน้าแปลงนะครับนี่ครับก็เป็นที่ดินนะครับที่อยู่เชิงเขานี่ครับที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เรามีอยู่แปดไร่นะครับเราจะแบ่งแปลงขนาดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะครับเราจะเชื่อมทางตรงนี้นะครับเพื่อเข้าหน้าแปลงนะครับนี่ครับวันนี้เราลงท่อนะครับนี่ครับเพื่อที่เชื่อมทางตรงนี้นะครับเข้าไปที่แปลงของทุกท่านนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ เป็น ที่ดินที่ อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับเส้นสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับมุ่งหน้าไปน้ำตกสาริกานะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำนี่ครับอยู่ติดกับวัดถ้ำเลยเป็นวัดหลวงปู่มั่นนะครับเป็นบรรยากาศในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านหน้ากันนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็นี่ครับลงท่อนะครับ ครับ ก็ลงท่อ จำนวนทั้งหมดร้อยกว่าท่อนนะครับ แล้วก็จะเชื่อมทางเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเราจะทำถนนขึ้นไปนะครับส่วนแปลงตรงนี้นะครับแปลงตรงนี้นะครับ พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์วัดถ้ำสาริกานะครับก็จับจองหนึ่งไร่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับพระอาจารย์ก็จับจองไว้สองไร่นะครับเพื่อที่จะทำเป็นสวนป่านะครับเพื่อให้สัตว์นะครับสัตว์ที่ลงมาหากินนะครับมารับอาหารนะครับที่ทางญาติโยมนะครับนำมาถวายนะครับก็จะเป็นพวกส้มโอพวกกล้วยพวกอ้อยนะครับก็จะเขาจะได้มีพื้นที่นะครับสำหรับที่ลงมานะครับเพื่อรอรับอาหารนะครับท่านพระอาจารย์นะครับจับจองไว้สอง สองแปลงนะครับแปลงด้านหน้านะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่แล้วก็แปลงด้านหลังพื้นที่ขนาด สองไร่นะครับนี่ครับแต่แปลงด้านหลังสองไร่นะครับพระอาจารย์ยังขาดนะครับจุดปัจจัยนะครับอ่าก็เรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะครับอยากจะร่วมทำบุญนะครับกับ พระอาจารย์นะครับวัดถ้ำสาริกานะครับก็เรียนเชิญได้นะครับนี่ครับ ก็ช่วงปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่เราจะจัดทำบุญที่นี่ด้วยนะครับที่วัดถ้ำสาริกานะครับท่านที่สนใจนะครับอยากจะร่วมบุญกับทางเรานะครับก็ยินดีนะครับนี่ครับ ที่ดินขนาดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเราจะแบ่งแปลงขนาดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ด้านหน้าก็ประมาณสักสี่ล้านแปดแสนบาทนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวานะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเราจะแบ่ง แปลงขนาดหนึ่งไร่เช่นกันนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวานะครับนี่ครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะติดแนวเขตของกรมป่าไม้นะครับนี่ครับ ก็เหมาะกับการลงทุนนะครับที่นี่นะครับซึ่งด้านในนะครับด้านในที่เข้าไปถึงน้ำตกนะครับไม่มีที่ดินที่สามารถที่จะแบ่งขายได้แล้วนะครับเพราะว่า เป็นเชิงเขาสูงนะครับเป็นเชิงเขาชันมากนะครับก็มีที่ดินตรงนี้นะครับที่พอเป็นที่ราบ ให้แบ่งจัดสรรได้นะครับตรงนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อที่คุณสามารถได้เลยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับที่ดินเชิงเขาสาริกานะครับอยู่ติดกับวัดถ้ำสาริกานะครับอยู่ใกล้สามแยกสาริกาเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับนะครับที่รถวิ่งไปอยู่นะครับก็สามแยกสาริกานะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป น้ำตกวังตะไคร้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับถ้าถ้าตรงไปนะครับก็จะเข้าตัวเมืองนครนายกนะครับนี่ครับ อยู่ห่างจากสามแยกสาริกาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่ครับที่ดินเชิงเขา ติดวัดถ้ำสาริกานะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับด่วนๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแปดแปลงเท่านั้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ